สวัสดีครับผมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดู เครื่องประดิษฐ์ของเล่นใหม่ครับ เป็นงาน Modify เครื่องสูบน้ำจากหอยโข่งมาเป็น ปั๊มแรงดันแรงดูดครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผมหลังจากที่ประกอบแล้วก็ ทำอยู่ประมาณ2 วันครับ แต่ก่อน จะใช้เป็นหอยโข่งตัวนั้นดูด น้ำที่นี้ตอนนั้นมีปัญหา คือน้ำมันวิ่ง ขึ้นมา ตามแนว ไส้แกนแก้ปัญหาไม่ตกครับ เปลี่ยนลูกยางข้างในเปลี่ยนแล้วเป็นอีกก็ไม่หาย ที่นี้ ผมคิดได้ไปเห็น ที่เขาทำขายเนาะเป็นชุดแบบนี้ครับผมเป็นชุดแบบนี้ก็น่าจะแพงเหมือนกัน 4-5 พัน แต่พอดีผมมี ปั๊มแรงดูดตัวนี้อยู่แล้วครับ ก็เลยเอามาประดิษฐ์ใส่กับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ Honda ตัวนี้ดู ว่ามันจะ ใช้ได้เหมือนที่เขาทำขายหรือเปล่า <laughs> ครับมาคอยดูกันครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ ทำแท่นให้ข้างล่างแล้วก็ สวมแกนตรงนี้ออก มันจะมีเพลาขับตรงนี้เนาะ ครับแล้วก็ สวมเข้าไป ครับเสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็ต่อ สายยางท่อน้ำลง ไปบ่อน้ำครับ ตอนนี้ก็เป็นทางน้ำออก ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ครับหลังจากคิดค้นอยู่2 วันครับผมไปเห็น รูปแบบแนวทางที่เขาทำขายเนาะ ตามท้องตลาด ก็น่าจะแพงเหมือนกันครับ ปกติที่เขาทำขายมันจะชุดนี้มันจะขยับเข้ามาใกล้นิดนึง ประมาณนี้ ขยับเข้ามาติดนี่เลย แต่ที่เราไม่มีอุปกรณ์พอ ครับเราคิดได้แค่นี้เนาะก็ทำแค่นี้ครับ ทำใช้เองครับ ทำใช้เอง เรามีอุปกรณ์อยู่แล้วครับผมถ้าใครมีก็ทำได้ครับผม ต้นทุนก็ประหยัดไปแล้วก็ลงทุน เราไม่ซื้อเหล็กก็ได้เป็นไม้ก็ได้ เจาะรูน็อตยาวๆข้างล่าง ครับเจาะให้ทะลุเลยน็อตขันข้างล่างเอา ครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็จะได้ เครื่องสูบน้ำ เหมือนคนอื่นเขาครับผมเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมหลังจากเสร็จแล้ว ทีนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับผม พอเป็นแนวทาง คลิปหน้าเราก็ไปดูว่ามันจะ